สัตว์อะพี่ดูดิ
ผมนับสิบอายุ 20 ปีเรียน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง The moment ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา reaction
นับสิบจะจูบจ้า ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นในเรื่องซีรีส์เรื่องนี้บ้างไป
คุณผู้ชมครับ จากนิยายชื่อดังบนเว็บไซต์ที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก สู่ผลงานซีรีส์ที่จะออกมากระชากใจสาววายทั่วประเทศให้ได้ฟินจิ้นไปกับคินและน้ำชา
ใช่แล้ว
ในรักหมดใจในวิศวะ Bad Engineer The Series เร็วๆนี้ทางช่อง 10
เป็นไงล่ะ ฉันบอกแกแล้วจีน ถ้าแกดังอ่ะสำนักพิมพ์ก็จะดังไปด้วย มีแต่ได้กับได้
แล้วนิยายแฟนตาซีสยองขวัญเรื่องใหม่ที่ผมส่งให้พี่บัวอ่านเป็นไงบ้างครับ
พี่ตัดสินใจแล้ว เราจะให้จีนเขียนนิยายไว้พี่หนึ่งเล่ม
ฮะ
นะจีนนะ
ไม่เอาแล้วครับพี่บัว
ตอนเนี้ยนิยายวายของจีนอะกำลังดังนะ แล้วก็กำลังจะได้ทำซีรีส์ด้วย
แต่ผมไม่ถนัดนะครับ
ถึงช่วยกันแล้วกันนะ นี่เป็นคำสั่ง
แต่พี่บัว
เออฝน
เทเลโฟนชอบอะเทเลโฟน
A3 เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงเอ้ยจีน พี่ขอฉาก NC อะแซ่บๆเลยนะ
พี่เป็นสาววายปะจ๊ะ
โอ้ย
คนต่อไปหมายเลขที่ 8 เข้ามาเลยจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เก้าแล้วเราต้องเขินขนาดเพื่ออะไรวะ
อุ้ย
โอ้ย
ใจเต้น
เชี่ยหล่อสัตว์อะพี่ดูดิ
ผมนับสิบอายุ 20 ปี เรียนบริหารธุรกิจระหว่างประเทศปี 2 มาแคสบทคินครับ
พี่ไมค์ครับ ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
มึงจะไปไหน
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เขา
เป็นกรรมการนะ
เป็นกรรมการ
รอยที่กูทำไว้กับมึง
เฮ้ย
เป็นสิ่งที่เตือนมึงว่า มึงเป็นของกู
อันนี้คือบทที่เขาเขียนเองอะบทที่จีนเขียนอะมึงจะอึ้งอะไรล่ะ เขาหล่อแล้วสิ
เดี๋ยวนะครับ ผมว่า
ฟินมากเยอะ
มึงจำไอ้นับสิบที่ไป cast ซีรีส์มึงวันนั้นได้ปะวะ
เออทำไมวะ
สวัสดีครับคุณจีน
เฮ้ยมันมาได้ไงวะ
คอนโดมึงอะมี3ห้องนอนใช่ไหม
ไม่
ศาสตร์จะพูดไม่จบเลย
แค่มึงคิดอะกูก็ได้ยินหมดละ
แค่เดือนเดียวนะมึงนะมึงนะแค่เดือนเดียว
ห้องมึงอยู่นี่อยู่ได้ก็อยู่ไป
รับขนมปังตอนเช้าไหมครับ
แยงมึงพูเลยนะเอาเท่าภูเขาเลย
โอ้
ที่มึงบอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับบทจะถามกู
ผมจะขอให้คุณจีนอ่ะช่วยไปคู่ซ้อมบทให้กับผมหน่อยได้ไหมครับ
คู่ซ้อมเนี่ยนะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ที่มึงจะทำอะไร
คือซ้อมบทไงครับ
แต่นี่มันบทจูบนะ
ไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้
ซ้อมมาได้ครับ
เออ จะจูบก็รีบๆจูบจูบเลย
เอ้ย
ในบทคุณจีนต้องตกใจนะครับ แต่ตอนเนี้ยคุณจีนหลับตาก็ได้นะ
อุ้ย โอ้ยบทอะไรครับเนี่ย
ละมุนจัง
โอ้ยคัดโอ้ยจูบซีรีส์สิโว้ยนี่ถ่ายซีรีส์วายนะมันต้องจูบมันต้องโดดเดิม
ทำไมอ่ะ นับสิบเขินเราเหรอ
อุ้ย
นี่พี่จีนชอบสิบเหรอ
เอาแล้ว
ทั้งที่พี่รู้ว่าเอ๋ยชอบสิบร้ายเหมือนกันนะเนี่ยพี่จีนอ่ะ
มึงก็พูดตรงเหมือนกันนะเนี่ย
ตรงไปไหนวะ
นักแสดงหนุ่มซีรีส์วายชื่อดังที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้กับนักเขียนเจ้าของบทประพันธ์ของเรื่องมีความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกันครับทำเอาแฟนๆซีรีส์ต่างแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้จนทวิตติดอันดับหนึ่งกันไปเลย
ผมว่าพี่ต้องเลิกยุ่งกับนับสิบอะ แบบจริงจังอะ พี่เข้าใจใช่ว่ามันส่งผลกระทบต่อซีรีส์มากเลยนะเว้ยพี่ ผมขอนะพี่ ตอนนี้ทุกอย่าง
ดราม่า
อย่า
ดราม่า
สรุปพี่กับไอ้นับสิบคบกันจริงปะเนี่ย
กูก็ยังไม่รู้เลย
เมื่อรักนอกจอเป็นไปไม่ได้
มึงเก็บของแล้วออกไปจากห้องกู
คุณจีน
คุณจีน
เสียงอ่อนเบามาก
สรุปมึงจะไปไหม
น้ำตา
ถ้ามึงไม่ไป กูไปเอง
ดราม่ามาก
แต่กูอยากรู้ว่ามันต้องมีเหตุผลว่าทำไมผู้ชาย
นี่
จาก
วีเล่นดีมาก ดีมาก
แต่กูอยากรู้เหตุผลมากกว่าว่าทำไมนับสิบอะถึงอยากมาแคสเรื่องนี้ มันควรเป็นเหตุผลมากกว่าปะเออ
มึงคิดว่ากูจะเชื่อคนที่มันหลอกกูมาตลอดเหรอ
หลอกอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้ขอให้คุณจีนเชื่อผมตอนนี้
นี่มึงสนุกมากเหรอที่มาหลอกกูอะ
หลอกอะไร
หลอกอะไรอะเออ
ไม่รู้หรอกกูไม่ได้อ่านนิยาย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้ว่าดราม่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเทคเดียวผ่านหรือไม่ไม่รู้เว้ยเฮ้ย
หรือว่าคุณจีนไม่เคยจูบกับใครมาก่อนงั้นเลยเหรอ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นปะ
เกลียดกัน
ขอบคุณที่มาส่งนะครับ คุณผู้ปกครอง อย่ากวนตีน
สู่บทสรุปของความสัมพันธ์
แต่มาทำไมอีก ผมชอบคุณจีน
ตรงเป๊ะตรงไปไหนวะเนี่ยกูว่าตรงยิ่ง
อุ้ย
พูดตรงยิ่งกว่าไม้บรรทัดอีกอะ
อุ้ย
พุ่มกับดีจังอะ
กูจะบอกอะไรมึงให้นะ เมื่อกี้กูไปลูบหัวหมามา
อ่ะ เอ้ย
เนี่ยมึงจูบกับหมาแล้ว
เอ้ย
ถ้างั้น จูบกับหมาด้วยกันนะครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไว้ถ้าคุณจีนเชื่อผมเมื่อไหร่ ค่อยบอกชอบผมก็ได้
ดีจังเลยอ่ะ
ชอบฉัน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 ชอบ
เป็นอะไรอ่ะ
มากูชอบมากูชอบมาเมื่อไหร่ปีหน้า
เป็นอะไรอ่ะ ปีหน้าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เจนพูดความรู้สึกก่อนเดี๋ยวกูขอปรับอารมณ์ก่อน
ไม่
อ่ะ
ขอพูดก่อนคือเรื่องเนี้ยฉันไปสืบมาเฉยๆว่าแบบเอ้ยคนแสดงนำเป็นใครอะไรเงี้ยคือเห็นผ่านๆตาแล้วก็แบบว่าคนที่ชื่อคุณจีนอ่ะ
อ่ะ อืม เออ เออ
เขาฉลาดมากนะจะบอกให้นอกเรื่องอ่ะนอกเรื่องเขาฉลาดมาก
นอกเรื่องอ่ะเรียนคณะอะไร
จะบอกว่าตอนเนี้ยเขากำลังจะเรียนปริญญาเอก
อ่าเฮ้ยไหน
รัฐศาสตร์ตอนนี้คือจบโท
อ่า
แล้วตอนเนี้ยแบบเรียนปริญญาเอก
แล้วทำไมอันนี้อยากรู้ทำไมคุณจีนอ่ะถึงมารับบทเป็นคุณจีนอันนี้
อันเนี้ยคือยังไม่ได้ฟังเหตุผลแต่แบบไปอ่านประวัติคร่าวๆแล้วก็เขามีช่อง
ยังไม่รู้
YouTube ของเขาด้วยนะ
อะไร เออ
แต่จำช่องไม่ได้ก็ทุกคนก็ไปติดตามแต่ที่ช
<laughs> ข้อมูลมาทีละนิดทีละนิด
อบ ไม่แต่ที่ชอบคือชอบตัวที่แบบเฮ้ยเขาเรียนปริญญาเอกกับมึงเขาเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยแล้วก็เราจะมาพูดกันต่อในเนื้อหาซีรีส์นะก็คือเจนชอบมากๆคือแบบชอบในแบบตัวเนื้อหาตัวบทแล้วก็ชอบที่คุณจีนอะคนที่ชื่อคุณจีนอะเขาแสดงออกมาได้ดีอะแต่ก้าวอะคือแบบเคยเห็นการแสดงของเขาแล้วไงแต่คุณจีนอะไม่เคยเห็นแล้วแบบชอบมากอะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ เออ อืม เออ จีน ดี เขาอยู่แล้วเออ เออ ใช่
ชอบแบบชอบตรงที่เหมือนบอกว่าแบบ
ดราม่าก็ดราม่า
มึงจะไปไม่ไป
เออ
ถ้ามึงไม่ไปกูไปเองแล้วแบบ
มึงอารมณ์กูอยู่อย่างนี้จริงๆนะอารมณ์กูจิกอย่างเงี้ยแหละอุ้ย
เออใช
ทำไมมัน่แบบว่าโกรธกันแบบว่ารุนแรงอะอารมณ์กูจิกหมอนอย่างนี้แล้วนะโอ้แบบว่าสงสารอ่ะ
เออจริงแล้วก็แบบอีกฉากหนึ่งอะฉากที่คุณจีนแบบว่าเข้าไปร้องไห้ในรถอะต้องยกความดีความชอบให้กับคนที่ชื่อจีนนะแล้วก็ผู้กำกับด้วยแล้วผู้กำกับด้วยคือเขาแบบดีมากแล้วก็ผู้กำกับอะทานไทยซีซั่นหนึ่ง
อืม เออ พุ่งกับ เอาพุ่งกับใช่ เออ เออ ซีซั่นหนึ่งดี
ก็รู้อยู่ว่าลายเส้นเป็นยังไง เพราะว่าเรื่องนี้มันต้องลายเส้นแบบนั้นแหละ ก็คือแบบการดำเนินเรื่องมันจะดี
ดีเออ
ก็เลยแบบโอ๊ย
เลิศเลิศนะ
เลิศน่าติดตามแล้วพี่จีเป็นไงบ้าง
เลิศ เราชอบทุกซีนเลยอะเราโอเคแล้วถ้าถามว่าเราชอบซีนไหนถ้าในดูแค่ teaser อะเราชอบตอนที่เก้าอะใส่ผ้ากันเปื้อนมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตอนที่ทำยอมทำอาหารให้แต่ที่สำคัญที่ติดใจอยากจะทำเป็นเอสงสัยก็คือว่า
เออ เอ้ย
อยากรู้เหตุผลเนาะใครๆก็อยากรู้ว่าทำไมคนที่ชื่อเก้าเก้าคือนับสิบใช่ไหมทำไมนับสิบถึงอยากมาแสดงเรื่องนี้
อ๋อใช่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  เออใช่นับสิบ
หรือว่านับสิบอะเคยเจออดีตของคนที่ชื่อจีนก็เลยอยากจะมาแสดงเรื่องนี้อันเนี้ยเราควรติดตาม
เออ หรือว่า เขาอาจจะชอบจีนมาตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกเลยอะเออใช่แล้วกว่าจะบอกเหตุผลกว่าจะมีคำหลอกลวงอะไรนั่นอะคำหลอกลวงนั้นคืออะไรหรือว่าอะไรต่างๆเออ
ก็เลยมา เออ หลอก สนุกมากไหมมาหลอกหลอกอะไรอะหลอกเรื่องอะไรอันเนี้ยก็ไม่ได้อ่านนิยายเออ
หรือว่าเขาไม่ได้รักจริง ๆ หรือว่าเขาเคยรัก แต่ว่าในสายตากูรู้สึกว่าเขาเหมือนรักจริง ๆ มาก ๆ เลยเนาะแบบมันไม่เหมือนคนหลอกกันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปติดตามดูแต่ว่าเขาไม่เคยอ่านนิยายไง
ใช่ เฮ้ย แล้วก็ เออใช่แล้วก็มีอีกฉากหนึ่งแต่ว่าฉากเนี้ยคือมันจะฟินก็ฟินนะแต่แบบด้วยความที่เจนอะย้อนกลับไปฟังโน้ตอุดมอะเออแล้วโน้ตอุดมบอกว่าผู้หญิงอะต้องอ่อยผู้ชายก่อนอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ
อ่ะ อืม เออ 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 เออ
แล้วเราก็เหมือนแบบว่าผู้ชายอะก็ทิ้งบุหรี่ไว้อะไรเงี้ยแล้วผู้หญิงก็เก็บบุหรี่มาแล้วเราก็บอกว่าคุณคะนี่ใช่ก้อนบุหรี่ของคุณไหมคะเรามาสูบไปด้วยกันไหม
เออ เออ แต่ ก่อนบริคุณไหมคะ แต่ก็ เออ
ประกอบกับซีรีส์เรื่องนี้คือแบบ
แม่จุบะ
ฉันขำมาแบบเนี่ยฉันเอามืออะไปลูบหัวหมามานายจูบหมาแล้วนะ
ไปลูบหัวหมามา เออเออ
เรามาจูบหมาไปด้วยกันไหมครับ
จุบ เลิศ
ฉันคิดถึงน้องอุดมมาทุกคน
ชอบ อะไร
คือฉันก็ฟินแหละแต่ฉันก็ขำอยู่ในใจอะถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูเรียกจะเห็นว่าฉันอะแอบหัวเราะมุมปากเลยแบบ
แล้วก็
<laughs> โน้ตอุดม จริงฉันนึกถึงโน้ตอุดมนะเออนั่นแหละ
โอเคโอเค โอเคแต่ว่าก็เลิศเลิศอยู่
เลิศมาก
3 2 1 เสริมอีกนิดนึงก็คือเราชอบฉากจูบทุกจูบที่อยู่ใน
ที่เนี้ยอ้าว
teaser เรื่องเนี้ยคือดีอ่ะคือดีทุกอย่างคือดีอ่ะเออแบบเลิศฉันชอบแค่นั้นแหละไม่มีอะไรฉั
พี่ฉันเป็นอะไรวะ
นบอกต่อ10 เต็ม 10ไปเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยโอเคต่ออ่ะเจนพูดเลย
เออ ก็ซีรีส์เรื่องนี้มันจะฉายปีหน้าเนาะเพราะเขาบอกว่า coming soon 2021
หน้านะจ๊ะ แต่ว่าไม่รู้เดือนจ้ะไปตามติดตามดูอีกทีนะคะ
เออใช่ก็ไปติดตามก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามเรื่องหนึ่งก็อย่าลืมไปติดตามกันนะจ๊ะ
ก็ ปีหน้ามีหลายซีรีส์ที่น่าติดตามมากๆเลย เท่าที่ดูไทม์ไลน์แล้วในหัวสมองที่เห็นติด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 ลงมาขนาดติดโควิดเนี่ยแต่ทุกอย่างก็ดูเลิศมากๆในการ
ใช่ ใช่
รีบถ่ายกันแต่ละสตูดิโอแต่ละค่ายแต่ละ
เออเออจริง
บริษัทรู้สึกว่าแบบว่าออกไปแบบว่าดีมากอ่ะทุกคนทำดีก็ทำดีต่อไปนะคะ
อืมอืมอืม
ทุกคนทั้งนักแสดงทั้งผู้กำกับทั้งบริษัททั้งโปรดิวเซอร์ทำดีต่อไปค่ะ
ใช่คือเขาแบบ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The Moment ด้วยนะจ๊ะ
ก็ถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ได้ว่าชอบฉากไหนใน teaser เรื่องนี้หรือว่ามีอะไรพูดคุยก็พูดคุยมาใต้ล่างนี้ได้พวกเราก็จะอ่านกันอยู่นะคะ โอเคงั้นพวกเราก็ไปกันก่อนแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ใช่บ๊ายบาย